สวัสดีค่ะ พี่แนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะพี่แนนจะมาพูดถึงคอเลสเตอรอลค่ะ ช่องของพี่แนนนะคะก็จะให้ทั้งเทคนิคความงามนะคะ แล้วก็แต่งตัวแต่งหน้ารวมถึงพวกปัญหาสุขภาพนะคะ ที่เจอกันด้วยเนาะตั้งแต่แบบ สี่สิบ ขึ้นไปก็จะเริ่มแบบมีโรคต่างๆบ้างแล้วนะคะ ก็เลยจะมาแชร์เรื่องคอเลสเตอรอลค่ะวันนี้นะคะ คือว่าจะเล่าก่อนว่าตอนที่พี่แนนมาอยู่อิตาลีใหม่ๆนะคะ พี่แนนมีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงค่ะ เพราะว่าชอบกินของทอดมากๆนะคะ ของทอดของมันเนี่ยผัดอะไรต่างๆที่ใส่น้ำมันเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็จะกินมาจนชินนะคะ ก็เลยทำให้มีปัญหาคอเลสเตอรอลในเลือดสูง แล้วตอนที่พี่แนนอยู่ที่เมืองไทยอะค่ะ พี่แนนเป็นเซลล์ขายยาค่ะ แล้วก็ขายยาลดคอเลสเตอรอลมาก่อนซะด้วยนะคะ ก็คือลดไขมันในเส้นเลือดเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยจะรู้ว่าเวลาที่เราเป็นโรคแล้วเนี่ย มันจะทำให้แบบเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้นะคะ อาจจะแบบหัวใจวายได้ หรือว่าอาจจะมีโรคอื่นๆตามมาได้นะคะ ถึงแม้ว่าการพัฒนายานะคะ เขาก็จะแบบทำยาที่แบบดีที่สุดออกมาใหม่นะคะ เป็น generation ใหม่ๆ เพื่อที่จะลดผลข้างเคียงนะคะ ทำให้กินง่ายขึ้น แต่สุดท้ายมันก็คือเคมีอยู่ดีอะค่ะ แล้วก็คนที่กินยาคอเลสเตอรอลค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือแบบจะมียาตัวอื่นรวมอยู่ด้วยใช่ไหมคะ พอเรากินยาหลายๆตัวอย่างเงี้ย ตับเราก็จะทำงานหนักเวลาที่เรากินระยะยาวนะคะ มันก็จะส่งผลในระยะยาวได้ค่ะคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยนะคะ เกิดได้ในหลายๆคนเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนอ้วนหรือคนผอมนะคะ จะรู้ได้จากการตรวจผลเลือดเนาะ พอพี่แนนมาอยู่อิตาลี พี่แนนก็เริ่มเห็นนะคะว่าคนอิตาลีเนี่ยเขาเลือกกินมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ยังติดหนึ่งในสิบนะคะ เป็นคนที่อายุยืนที่สุดในโลกด้วยค่ะ อายุเฉลี่ยของเขานะคะ ประมาณ แปดสิบสอง ปี พี่แนนก็เริ่มมาวิเคราะห์ เริ่มมาสังเกตนะคะว่าทำไมเขาถึงอายุยืน ก็คือเขาเลือกอาหารการกินมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะไม่กินยาเลยถ้าไม่จำเป็น โอเคแหละ คนที่แบบเป็นเบาหวานความดันอะไรที่จะต้องกินคุมอาการก็คือจะต้องกินใช่ไหมคะ แต่แม้กระทั่งพาราค่ะ ยาง่ายๆอ่ะเขาก็ยังไม่กินเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะบอกว่าให้ร่างกายอะค่ะ สร้างภูมิเอง ให้เป็นเองหายเองบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็สังเกตดูถ้าเขาจะกินยาอะไรสักอย่าง เขาจะเลือกกินยาที่แบบมาจากธรรมชาตินะคะ มาจากเกสรดอกไม้ มาจากใบต่างๆของพืช คือแบบว่าเขาจะเลือกกินสมุนไพรก่อนนะคะ เขาจะกินยาทางเลือกก่อนที่จะกินยาเคมี ในขณะที่พี่แนนนะคะ ตอนที่อยู่เมืองไทยนะ พี่แนนกินยาแก้อักเสบบ่อยมาก เคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราแบบว่าเจ็บคอนิดนึง หรือว่าไอนิดหน่อยอย่างเงี้ย ถ้าเราไปร้านขายยานะคะ หรือว่าเราไปหาหมอเนี่ย หมอก็จะให้ยาแก้อักเสบมาง่ายๆเลยใช่ไหมคะ แต่ที่เนี่ยคนกินยาแก้อักเสบกันแบบน้อยมากๆ คือถ้าไม่ได้อาการหนักมากหรือว่าไข้สูงมากๆค่ะ เขาก็จะไม่ให้ยาแก้อักเสบเลย แถมบางครั้งเวลาไปตากฝนมายังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ แต่ว่ากินยาแก้หวัดดักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายาเราก็ซื้อง่ายด้วยเนาะ นอกจากกินเองยังไม่พอนะคะ ยังไปจัดยาให้คนรอบข้างอีก ด้วยความที่แบบเป็นเซลล์ขายยามาก่อนเนาะ ก็จะแบบได้แบบอบรมอะไรต่างๆ ก็จะรู้ว่าอาการแบบนี้กินยาอันนี้แก้อันนี้นะอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราอะค่ะใช้ยาเกินความจำเป็น พอพี่แนนเห็นคนที่เนี่ยค่ะ แข็งแรงอายุยืนจากการไม่กินยานะคะ พี่แนนก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงการกินยาเคมีทุกชนิดเลยค่ะ หรือว่าถ้าจะต้องกินจริงๆ ก็จะเลือกจากสมุนไพรก่อนเลยค่ะ เพราะคนที่นี่นะคะ เขาจะบอกว่ายาที่รักษาโรคอะค่ะ มันอาจจะรักษาโรคนั้นได้จริง แต่ว่ามันจะทิ้งผลข้างเคียงโรคอื่นๆไว้ให้เราอีกเพียบเลยค่ะ อย่างเช่นยาแก้ปวดอย่างเงี้ยค่ะ พอเรากินยาแก้ปวดอะเราก็อาจจะหายปวด แต่ก็อาจจะมีผลกับกระเพาะของเรา หรือว่าถ้าต่อไปกินเรื่อยๆอะค่ะ ก็อาจจะเป็นกรดไหลย้อนได้ ถ้าใครเคยเป็นนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ พี่แนนก็เลยเริ่มหานะคะ สมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมอะไรที่สามารถที่กินแล้วลดคอเลสเตอรอลได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ยาเคมี จนได้มาลองสารสกัดจากเจียวกู่หลานค่ะ ของบริษัท Hibalanz ตัวเจียวกู่หลานเนี่ยนะคะ ประโยชน์เขาเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งลดไขมันแล้วก็น้ำตาลในเลือด ควบคุมความดันปรับสมดุลให้ร่างกาย นอกจากจะไม่ทำลายตับแล้วนะคะ ยังบำรุงตับด้วยค่ะ และที่พี่แนนถูกใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ จะช่วยชะลอความแก่ก็ตอบโจทย์ผู้หญิงเลยนะคะ อันนี้ตัวเจียวกู่หลานตัวนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะ ก็ไปลองหาอ่านดูในเน็ตได้ค่ะ ก็คือเขาจะเป็นสมุนไพรจีนค่ะ มีคุณสมบัติคล้ายโสมค่ะ แต่ว่ากินง่ายกว่าเนาะ เพราะอย่างโสมเนี่ยค่ะ กินมากไปก็ไม่ดี เราจะต้องจำกัดการกินให้ถูกต้อง เจียวกู่หลานกล่องนึงเนี่ยนะคะ จะมีตั้ง สามสิบ เม็ดนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็บริษัท Hibalanz ที่ผลิตตัวเจียวกู่หลานตัวนี้นะคะ เขาผลิตมาแล้วถึง สิบสอง ปีค่ะ เขามีสมุนไพรดีๆหลายๆตัวเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้ เดี๋ยวนี้สะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปต้มกินเองแถมแบบยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องไปห่วงว่ารสชาติของยาต้มจะเป็นยังไงนะคะ กินเป็นแบบแคปซูลเนี่ยค่ะ สะดวกแล้วก็กินง่ายด้วยค่ะ แล้วเห็นเขาเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ หนึ่งเม็ดนะคะ เทียบเท่ากับใบเจียวกูหลานเนี่ยค่ะ หนึ่งกิโลกรัมเลยนะคะ หรือว่าถ้าเทียบเป็นชาแบบชงนะคะ ตัวเจียวกูหลานเม็ดนี้นะคะ เท่ากับการชงชาถึง หกร้อยหกสิบหก ซองเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเม็ดเล็กๆแค่นี้นะคะ มีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะและแน่นอนค่ะ เวลาที่เราจะเลือกกินอะไรเข้าไปเนาะ เราก็ต้องดูมาตรฐานของเขาด้วยว่าเขามีมาตรฐานความปลอดภัยอะไรบ้างนะคะ บริษัท Hibalanz ที่พี่แนนบอกเนี่ยนะคะ เขามีมาแล้วถึง สิบสอง ปีนะคะ แล้วก็ตัวเจียวกูหลานตัวนี้นะคะ เขาก็มีทั้ง ไอ เอส โอ จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็มี อย.เรียบร้อยนะคะ เราจะสามารถดูได้จากหลังกล่องของเขานะคะ แล้วในเว็บไซต์ของเขานะคะ ก็ไปหาอ่านได้เลยค่ะ นอกจากตัวนี้นะคะ ก็ยังมีสมุนไพรที่น่าสนใจหลายๆตัวเลยค่ะผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่กินไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ คอเลสเตอรอลของพี่แนนก็ลดลงนะ พี่แนนก็เลยซื้อให้แม่กินนะคะ คือใช้ตัวเองเป็นหนูทดลองก่อนนะคะ พอตัวเองกินดีแล้วก็กล้าซื้อให้แม่กิน เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เป็นทางเลือกเนาะ สำหรับคนที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วยังไม่อยากที่จะกินยาเคมีไปตลอดนะคะ ก็ลองซื้อสมุนไพรจีนตัวนี้นะคะ มากินดูค่ะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะ ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮบาลานซ์ ดอท คอม ที่พี่แนนขึ้นข้างล่างนี้นะคะ หรือว่าจะโทรไปสอบถามพูดคุยก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด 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 หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลหรืออาจจะมีคนรอบข้างเป็นนะคะ ให้เจียวกู่หลานตัวนี้นะคะ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะทำให้เราจะได้ไม่ต้องกินยาเคมีไปตลอด วันนี้พี่แนนลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ารอบหน้านะคะ ได้ใช้ได้ลองอะไรแล้วได้ผลลัพธ์นะคะ พี่แนนจะมาแชร์ให้ฟังอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ